สวัสดีครับพบกับผมนะครับเจมส์เกินร้อยนะครับมื้อนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่นะครับอู่ก้องอีสานมอเตอร์นะครับเป็น คูโบต้า DC 68G นะครับตัวนี้นะครับเป็นคันสุดท้ายของอูนะครับที่จะเฮ็ดให้ลูกค้านะครับ กะปีนี้เขากับปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ก็เหลือแต่รถเจ้าของนะครับที่ต้อง เอาลงไปเกี่ยวนะครับเฮ็ดเกี่ยวนะครับ รถเจ้าของก็สิเช็คเหมือนกันกับรถลูกค้านะครับ เฮ็ดคือกันนะครับเช็คคือกันนะครับก็ลองไปเบิ่งนะครับว่า สิเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรถคันนี้แล้วก็ไปเบิ่งการทดสอบเลยครับไปเลยครับ
His woke memories slowly disappear. Less remains inside, tired mind sleeping. He forgot our name and turned away. He wanted to be away.
He runs through the stones, his appearance is too slow, and his essence starts to grow without stopping. And then he comes back to stones, he knows all about the bones. For him everything is clear, but it's only just when so he was mistaken.
เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กันนะครับ ช่วงทดสอบนะครับ พอดีนะครับ ไม้นะครับ เสียนะครับก็เลยต้องใส่วิธีนี้นะครับ อาจจะเสียงเบาแน่น้อยนะครับก็ เราฟังแต่เสียงรถพอนะครับ เดี๋ยวสิให้นะครับสร้างเซมนะครับเป็นเลี้ยวนะครับแลนนะครับ แล้วก็ใส่ รอบเครื่องนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถ ที่ลงใน YouTube ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ ผมขับนะครับ กับ หลานหน่อยนะครับ พอดีคลิปนี้นะครับผมบ่ได้ถ่ายตอนที่ยังบ่ทันเฮ็ดนะครับให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า ยากนะครับแล้วก็บ่ได้อยู่ อู่ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ นี่แต่ สร้างหน่อยนะครับถอดนะครับ ว่าหันนี่คือเขาแลนเกียร์ L นะครับ เกียร์ low นะครับ รอบนี้เดี๋ยวเขามาลองเบิ่งเกียร์ high เบิ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นเกียร์ ไฮนะครับ เดี๋ยวไปลอง ขึ้นหัวเกี่ยวเบิ้งนะครับแล้วก็ลองเกี่ยวเบิ้งสักเล็กน้อยครับผม เดี๋ยวมาลองขึ้น ตู้นวดเบิ้งนะครับแล้วก็ หัวเกี่ยวนะครับ นะครับ โอเคครับตามรอบนะครับ ใบมีดไหมนะครับตัวนี้ เบิ่งใกล้ๆนะครับ เบิ่งใกล้ๆนะครับ เวลาเข่านะครับมันยาวๆนะครับเข้าไปมันก็สิ ม้วนเข้าไปในออเกอร์นะครับ แล้วจังไหลเข้าไปในคอนะครับแล้วก็ออกข้างหลังนะครับ เกี่ยวขาดดีนะครับ นี่นะครับมีหญ้าออกนะครับ ในคายหญ้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลองเบิ้งขึ้นเนินเบิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองขึ้นเนินนะครับส่วนมากนะครับรถ68นะครับจะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องปั๊มมาเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ที่มีไฟฟ้าเข้ามาควบคุมนะครับ เป็น กึ่งไฮดรอลิกกึ่งไฟฟ้านะครับ แต่ถ้า เมื่อใดห้างมานะครับก็ยาวนะครับ กับเรื่องปั๊มนะครับ ปั๊ม68นะครับ ปั๊ม70นะครับ ที่ คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ ใส่ ระบบควบคุมตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรอบต่ำสุดนะครับ สร้างหน่อยนะครับฮาร์ดเกียวนะครับ โอเคครับ อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัว ปั๊มใกล้ๆกันนะครับ นี่คือผมถ่ายจากพื้นดินนะครับขึ้นไปหาตัวรถนะครับ เป็นเนินนะครับ โอเคครับผม ครับผมเองได้บ้างครับสำหรับรถคูโบต้า DC 68 ของเรานะครับกะ เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ทดสอบเองได้บ้างนะครับ อยู่อูนะครับการทดสอบก็จะเป็นการทดสอบแบบพื้นฐานนะครับ ของรถนะครับ ต้องไปวัดกันอีหลีนะครับอยู่ที่ หน้างานแท้นะครับเราต้องไปเบิ่งกันอยู่หน้างานนะครับว่า เกี่ยวนี่จะเป็นจังใดนะครับจะออกมาแบบใดนะครับ อันนั้นการลูกค้าก็ต้องไป เช็คดูเองนะครับ ว่าการเกี่ยวเขานะครับหรือว่าการลงเกี่ยวนะครับของรถของเจ้าของนะครับ เป็นแบบใดนะครับจะทดสอบกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับ เอาก็จะปิด คลิปด้วยรถคันนี้แหละ เป็นคันสุดท้ายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรถเจ้าของนะครับ เป็นรถเจ้าของนะครับที่เฮ็ดเช็คเหมือนกันกับรถลูกค้านะครับ เพราะว่ารถผมสิบ่มีเหล่มนะครับ รอเบิ่งนะครับว่ารถผมสิเป็นยังไงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากสอบถามเรื่องรถเกี่ยวนะครับสามารถติดต่อได้มาที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 092 นะครับ 803 4774 นะครับ หรือนะครับติดตามนะครับทาง เฟซบุ๊กนะครับอวตารน้อยนะครับ แล้วก็ฝากไปเบิ่ง YouTube นะครับเป็นช่องเจมส์เกินร้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวนะครับ แล้วก็มีหน้าเพจนะครับลองไปกดไลค์เพจไว้นะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเจมส์กับขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่นะครับ กับ รถลูกค้าปี65นะครับ สำหรับปีนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับมันๆครับเกี่ยวเขา ได้หลายไร่นะครับเฮงๆรวยๆกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ